สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวบ้านหลังนี้เรามาขึ้นบ้านใหม่กัน ไม่ต้องเสียเงินแค่โอน สวัสดี ใครรู้จักพิมพ์ฮอมบ้าง สวัสดี ใครรู้จักมินบ้าง สวัสดี ใครรู้จักพิมพ์ชักบ้าง ตอนนี้ก็แดดร้อนมาก เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลย อย่าลืมน้องเอลล่าด้วยนะ สวัสดีค่ะ ใครรู้จักหนูบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไป เรามาดูนี่ซะก่อน นี่คือป้ายของบ้าน เราต้องรีวิวนอกบ้าน เริ่มจากตอนนี้ ตรงป้ายแรกสัญลักษณ์ของบ้าน ยี่ห้อวิวอินเดปอร์ต เดี๋ยวเราไปดูสวนกันเลย แล้วนี่คือสนามหญ้าของเรา นี่ก็จะมีหญ้าแต่เรายังไม่ปลูกต้นไม้เพราะว่าเราขึ้นบ้านใหม่ ไปดูอันต่อไปกันเลย เรามาใส่ของกันเลย นี่คือของที่เราได้มา เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย โอ้ เตรียมเริ่มจำเลย เดี๋ยวฉันจะแขวนพับชุดแล้วนะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวบ้านบันไดสูงว้าวยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ No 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 ก็จบกันไปแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้พวกเราว่าจะสรุปให้คุณยักษ์หลิวตัวใหญ่มากเป็นคนสร้างให้ ยักษ์ตัวนั้นดูเหมือนยักษ์สำหรับเราเพราะตัวใหญ่มาก แต่เขาเป็นคน บ๊ายบาย